สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็สิมากิน ข้าวปุ้นพี่น้องตำข้าวปุ้น ตำข้าวปุ้น อันนี้เขียวๆนี่คือเป็นผักผักอีตู้เลยพี่น้องเด้อ ตำใส่กันเลยพี่น้อง ให้มัน เข้าเนื้อเข้าหนังเลยพี่น้อง แล้วก็มีลูก ชิ้น เก็บอย่างน้อยพี่น้อง กันเผ็ดพี่น้อง เบื้องซีซั่นเนี่ยเป็นแต่เผ็ดพี่น้อง นี่เปลือกมะนาวพี่น้อง เปลือกมะนาว เปลือกมะนาว แบบ ตำแบบน้ำปลาแดกแบบข้นๆนัวๆเลยพี่น้อง โอ้ไร กินกันพี่น้องมามาเด้อมาเด้อพี่น้อง อือหือ ถึงใจเลยพี่น้อง จิตจัด จิตจัดถึงใจ มันมีความแซ่บในตัวของมันเองเนาะ ผักอีตู้กับมันข้าวปุ้นนี่ก็เข้ากันดีเนาะน้องเนาะ งามได้ แต่แต่ผมได้นะพี่น้อง แต่ผมงามได้เด็ด มากิน เดี๋ยวมันสิ แก่ก่อนนอนอ้อนน้องแซ่บ หาแกงหาอย่างมาเซอร์น้องมา เดี๋ยวเบิ่งธรรมศาสตร์ด้วยเนาะ ถึงใจดีอยู่เนาะ กินอยู่เที่ยงก็เลยพี่น้อง แต่คือหาหาไปในเพชรได้พี่น้องนะ ใส่พริกป่นนะครับ หรือว่าตำเองเฮ้ย โอ้ย กินจะบงเกากระติกน้ำ สีเขียวคือเก่าเนาะ เตาไฟอยู่เตาไฟ เอาไว้ ตอนเช้าเอาไว้ต้มกาแฟ มาดังไฟเล่นต้มกาแฟต้มไข่กินพี่น้อง มันจังสะดวกสบายพี่น้อง เที่ยงในออกแบบ ออกแบบคือยังเฮือนโบราณได้กินนะพี่น้อง ออกแบบสูตรแบบเฮือนโบราณนี่นะ มันจะเป็นซาน ซานละเตา เตาเรามีบ้องแอ่งน้ำไหมเนาะแอ่งน้ำแอ่งแอ่งน้ำแอ่งน้ำ เฮือนโบราณแต่เก่าจะเป็นอย่างนี้เลยพี่น้อง มันจะเป็นโคบวงจรในตู้เลยนะเอาถ้วยเอาอย่างมาล้างอยู่ทึงนี่นะพี่น้อง มาล้างอยู่ทึง มันจะมันจะสูงกว่าพื้นนะพี่น้องบ่เห็ดต่ำเฮือนสมัยคู่มือนี่มัน มันอยู่พื้น อันนี้ออกแบบคล้ายๆทรงโบราณนะพี่น้อง เห็ดเห็ดอยู่เทิง ดังไฟอยู่เทิง ล้างถ้วยอยู่เทิง บ่เฮ็ดอยู่พื้นนะพี่น้อง แบบ เงินสมัยเก่าสินะพี่น้องโบราณนี่ เวลาคนเฒ่าห้ามน้ำมันก็ห้ามน้ำขึ้นมาถึง ถึงเฮือนถึงเถียงนะพี่น้อง น้องน้อง น้ำใสน้ำกิน ฟืนอย่างคนขึ้นมาไว้เทิงเบิดเนาะ ฟืน พูดถึงแบบว่าเงินสมัยเก่าโบราณนะพี่น้อง เถียงตัวนี้ก็สิเฮ็ดออกแบบคล้ายๆเงินโบราณนะพี่น้อง เฮ็ดอย่างอยู่เทิง บ่เฮ็ดอยู่พื้นนะพี่น้องเฮ็ดอยู่เทิงเถียงว่าไงพี่น้อง เบ็ดเสร็จอยู่เทิงเถียงหมดเลยพี่น้องครบวงจร เถียงสมัยเมื่อมือนึงก็เฮ็ดอยู่พื้น เฮ็ดกินอยู่พื้นเบิด แล้วแต่ความซ้อมของมันนะพี่น้องแล้วแต่การประยุกต์ของมัน แล้วแต่ความสะดวกนะพี่น้อง ปลากับบอนอยู่สายดีๆพี่น้อง คลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามารับชมรับเบิ่งกัน